คือแบบว่า วันนี้สาระอัดเต็มมาก1ชั่วโมงแรกขนาด10นาทีแรกไม่มีเสียงนะ พูดอะไรไปแล้วแอดก็จะมาจดเก็บไว้นะคะ นม2แก้วขึ้นไปช่วย การเป็นโรคหัวใจ เดี๋ยวช่วงบ่ายเรามาอัปเดตสถานการณ์โควิด -19 กันเนาะ เอาแบบว่า สรุปโดยย่ออย่างเดียวพอ มองไม่เห็นหน้าตัวเอง คอมเมนต์มันบังหน้า โอเค ตอนนี้ใครอยู่บ้างอ่ะ ยกมือได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวช่วงชั่วโมงที่2นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตโควิด -19 นะ ของวันที่ 6 มกราคม 2564 นะคะ วันนี้แบบเลขสวยมากเลยนะ ขึ้นไป9แล้วนะคะ จากเมื่อวานยังไม่ถึง9เลย สวัสดีค่ะทุกท่าน ตราจารย์นายแพทย์ยง ภูวรวรรณนะคะ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก ภาคชีวิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ยง วรวรรณ ระบุข้อความเรื่องวัคซีน 19 โควิด -19 วัคซีนมีหลายชนิดขณะนี้ที่อนุญาตให้ใช้ในมนุษย์ในภาวะปกติและฉุกเฉินที่ผ่านมาทดลองมี 3 กลุ่ม นี่น่าสนใจเดี๋ยวอ่านให้ฟัง ผ่าน thebangkokinsight.com นะคะ วัคซีนโควิด นายแพทย์ยงเปิดข้อดีข้อเสียวัคซีนที่อนุญาตให้ใช้ในมนุษย์ในภาวะปกติและฉุกเฉินที่ผ่านมา การทดลอง 3 กลุ่มนะคะ ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ ตายละขอโทษที มือมันไปโดนแล้วมันเลื่อนไปเลย แป๊บนึงนะคะ เฮ้ยหายอ่ะ อยากอ่านอยากอ่าน